สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิว สิ่งที่เรียกว่าลำโพง แต่ลำโพงนี้เป็นลำโพง Bluetooth นะครับ เป็นของแถมจากร้านค้าที่เราได้ซื้อ Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra มานะครับ แล้วก็เป็นลำโพง ที่เรียกว่า เจ บี แอล นะครับ รุ่นอะไรนะ Flip Essential อ่า Essential นะครับ Flip Essential นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนะครับ แล้วก็มาดูลำโพง ว่าภายในลำโพงนั้นมีอะไรบ้าง เนื่องจากว่านะครับ รุ่นนี้ก็มีการปลอมกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะเป็นของปลอมนะครับ เราก็ค่อยแกะ นะครับ โดยผู้แกะนะครับ อลองลองดู ด้านข้างสิครับ ด้านข้างเป็นลำโพงมี รูปน้ำอยู่นะครับ แสดงว่าลำโพงนี้สามารถที่จะกันน้ำ ได้นะครับ พลิกไปอีกแถบหนึ่งสิครับว่ามีอะไร อ๋อ มีคนกำลังเดิน ออยู่ในท่ามกลาง สายฝนหรือเปล่าไม่นะครับมีคำภาษาอังกฤษว่า มีคำภาษาอังกฤษว่า dare to listen หมายความว่ากล้าที่จะฟังในท่ามกลาง ฝน หรือในท่ามกลางที่กำลังเล่นอยู่นะครับอาจจะกันน้ำได้นะครับเอาเลยครับ แกะด้านใน แกะยังไงเอ่ย สามารถที่จะแกะได้ไหมครับ แกะให้ถูกต้องตามหลัก นะฮะ ตามหลักการแกะนะครับ อย่าให้กล่องเสียนะครับ ตรงนี้มี ก็เรียกว่ามี การรับประกันด้วยนะครับ การรับประกัน จากบริษัท เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล ดูการแกะ นะครับ เราจะดูว่าของ แท้หรือไม่แท้เนี่ยนะฮะเราจะดูข้างใน นะครับ ส่วนด้านบนนี่เป็นสีส้มนะครับ ค่อยๆออกมานะครับ ค่อยๆดึงออกมา ข้างบนนี้ออกได้ไหมครับ ดึงออกมาแล้วครับ โอ้โห เป็นกล่อง วางในโต๊ะก่อนครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ โอ้โห กล่องสวยงามมากนะครับ อย่างกล่อง กล่องภายในนี้สวยงามมาก อย่างกล่องโทรศัพท์เลยนะครับ อ่า มีอะไรบ้างฮะ อันนี้อันแรกเลยครับ ดูที่มีอะไร เป็นกล่องสวยงามนะครับ ลองดูที่ข้างในคืออะไรครับ อ่า นี่คือคู่มือนะครับ เป็นคู่มือลักษณะนี้น่าจะเป็นของแท้นะครับ ดู วัสดุภายในที่เป็นกล่องนะครับ ก็ดูสวยงาม ครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ อืม อ่ะ ดูนั่นคืออะไรครับ สายใช่ไหมครับ อ่าสายนี้ดูที่โหเป็นสายสีส้มนะครับ สายสีส้มท้ายอะไรครับท้าย ท้าย C เปล่าไม่ใช่นะครับท้ายปกตินะครับ อ่า ยู เอส บี แสดงว่าสายนี่ค่อนข้างยาว นะครับ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรฮะ ลองดึงออกมาดิครับ อ่าน่าจะประมาณหนึ่งเมตรฮะสายนี้น่าจะได้นะครับโอ้ให้สายมายาวมากนะครับ แสดงว่าเป็นของแท้นะครับมีคำว่า เจ บี แอล อยู่ที่ อยู่ที่ ตรงหัวสายด้วยนะในแต่ละอันนะครับ เจ บี แอล อ่านี่ของแท้เลยครับ อืมต่อไปมาดู แกะค่อยๆแกะนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวจะตกมือ อ๋อขนาดเท่าฝ่ามือใช่ไหมฮะลองวัดที่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณฝ่ามือเปล่า อ่าเทียบกับมือนะครับอ่าเทียบกับมือเทียบกับฝ่ามือนะครับเทียบกับฝ่ามือ แบมือครับแบมือ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาดูปุ่ม อันนี้เป็นสายใช่ไหมฮะสายสำหรับหิ้วจับสายหน่อยครับอืมสายสำหรับหิ้ว เรามีปุ่มเปิดชี้ไปครับปุ่มเปิดตรงนี้นะครับอ่าปุ่มเปิด แล้วก็ตรงนี้อ่าลองแกะออกมาดิครับต้องแกะยากถ้าของแท้จะแกะยากนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันต้องกันน้ำด้วยไงครับอืม ดึงไม่ต้องดึงเออประมาณนั้นนะครับจะมี อ่าเสียบสายยูสายชาร์จนะครับแล้วก็มี รูที่สามารถที่เสียบสาย เสียงออกมาได้นะครับอืม เสียงออกเสียงเข้าดีกว่าไม่ใช่เสียงออกด้านนี้จะมีปุ่มอ่ามาดูปุ่มกันครับปุ่มแรกครับชี้ไปเลยครับ อันนี้เป็นปุ่มบลูทูธนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของบลูทูธนะครับ ต่อไปครับ เป็นปุ่มลบนะฮะแสดงว่า ตอนเราเบาเสียงเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับต่อไปครับเป็นปุ่มบวก ตอนที่เราต้องการ ให้มันมีเสียงดังเราก็กดปุ่มนี้นะครับ ต่อไปครับ ปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่มบังคับในการเดินหน้านะครับในการเดินหน้าของเพลงที่เราต่อเข้ากับบลูทูธ นะครับด้านนี้ครับด้านนี้น่าจะเป็นไฟ น่าจะเป็นไฟนะฮะ อ่าเดี๋ยวน่าจะเป็นไฟ นะครับเนี่ย น่าจะเป็นไฟอ่าพลิกที่ครับพลิกรอบๆอ่ามีคำว่า เจ บี แอล นะครับเป็น วัสดุคล้ายๆสีเทานะครับเนี่ยกล่องวัสดุอ่ามาดูด้านด้านข้างบ้างครับ นี่เป็นน่าจะเป็นลำโพงนะครับลำโพง ลำโพงด้าน ด้านซ้ายด้านขวาอ่าอีกด้านหนึ่งนะครับ อืมนี่น่าจะเป็นลำโพง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกดปุ่มเปิดดูนะครับ กดตรงไหนครับปุ่มเปิดเอานี้ปิดให้สนิทก่อน อ่ากดค้างไว้ฮะปุ่มเปิดอยู่ตรงไหนเมื่อกี้บอกไปแล้วครับ อ่ากดค้างครับเดี๋ยวไฟขึ้น อ่ มีเสียงออกเลยครับ เอาลำเอาโทรศัพท์มาต่อมาเชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์ตัวนู้นฮะหยิบโทรศัพท์มาเชื่อมต่อเลยครับ อืมโทรศัพท์มาเชื่อมต่อหน่อย นะครับ มาใช้นี่มามาวางนี้เดี๋ยว เราจะเชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ ใช้ เอส ยี่สิบสอง นะครับ เอส ยี่สิบสอง Ultra เชื่อมต่อไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่เชื่อมต่อ ไปที่บลูทูธนะหาบลูทูธสิครับกดตรงบลูทูธอยู่ข้างบนครับ เห็นไหมครับคำว่าบลูทูธ กดไปค้างฮะกดค้างครับกดแล้วก็ปล่อยครับ อ่า เราก็จะดูว่า ตัวนี้มันเป็น แต่มันกำลังหาอยู่นะครับหมุนหมุน มันกำลังหาอยู่นะครับ หาสัญญาณเดี๋ยวดูว่ามีชื่อขึ้นไหม กดตรงบลูทูธตรงตัวลำโพงหน่อยครับ กดตรงบลูทูธตรงตัวลำโพงครับเห็นเห็นไหมลำโพงอาจจะมีคำว่าบลูทูธอยู่ นั่นนะกดแค่กดเลยครับกดเลยครับ กดค้างไว้ครับ กดค้างสิครับ ค้างเออกดค้าง แล้วก็ค้นหาอีกครั้งค้นหากดนี่ค้างแล้วค้นหา คำว่าค้นหามีคำว่า เจ บี แอล อยู่ไหมฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มีคำว่า เจ บี แอล อยู่นะ ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ อ่า เออ เจ บี แอล Flip ใช่ไหมกดเลยครับ จับคู่ครับจับคู่ โอเคครับจับคู่แล้วนะครับเอาวางไว้ตั้งไว้วางนี่ก่อนครับแล้วก็เปิดช่อง เจ เจ ครับ เดี๋ยวเราจะฟังเสียงเปิดเพลงช่อง เจ เจ ครับ ช่องอื่นผิดลิขสิทธิ์นะครับ ที่เป็นเพลงมีไหมครับ ที่เป็นเพลงอะ เพลงของเจที่เป็นเพลงของ เราจะฟังเสียงนะเพราะๆเขาบอกเสียงบลูทูธตัวนี้นะครับลำโพง เจ บี แอล เป็นเสียงที่ ดีมากๆนะครับเป็นเสียงที่ เราฟังแล้วใสนะฮะ เราจะหาช่องก่อนเพื่อเปิดนะครับกับลำโพงตัวนี้ นะครับ เราจะหาช่องก่อนนะครับ จะเปิดเพลงอื่น ก็กลัวว่ามันจะผิดลิขสิทธิ์นะครับ จับลำโพงฮะ อ่ามาดูข้างๆครับดูลำโพง ขยับฮะเห็นไหมขยับอีกอีกข้างหนึ่งครับ
ลม
อีกข้างหนึ่ง
ตายบ่เสียดายดอกเด้อศาสตร์นี
แสดงว่าลำโพงนี้ขยับนะครับเป็นลำโพง
้
อ่าลองขยับเสียง
เป็น
ขึ้นครับ
จังสี สิลีทนอยู่ทำไม
เบาครับ อีกเบาเอ้ย ขยับเสียงขึ้นครับ
เที่ยวเจอเรือนจำถามไทย ทำคลิปออกมาทีไร
ครับ
ต้องเที่ยวไป
นี่คือการ
เยี่ยมศาลอาญา
รีวิวนะครับของแถม เสียงเบาๆครับ
อุกให้อุกคืน
ไหนครับเสียงดีไหมครับ
คืนยาม
ขอเสริมอีกนิดนึงครับ
บ่มียามเศร้า
ของแท้นะครับเราจะต้องดู
ถ่ายใครก็เป็นเพียงเงา
ชี้จะ หยิบขึ้นมา ของแท้นะครับเราก็ดูตรงนี้นะครับ
อยู่เขา จูงเข้าเร
ตรงนี้ปิดื
อนจ
ท่านปิดสนิทนะฮะไม่หลวมนะฮะ
ำ อยากตายบ่เสียดายดอกเด้อศาสตร์นี้
ช่องกันน้ำนะปิดสนิทดีก็ แข็งแรงนะ นะครับมันก็จะเป็นของแท้แล้วก็จะมีเครื่องหมายชี้เป็นเครื่องหมายตรงนี้
เป็นจังส
เครื่องหมายการค้าตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ
ี คงลีบ่พ้นเวรกรรม
เครื่องหมายต่างๆนี้นะฮะดูเนียนแล้วมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ
ยูทูบเบอ
อืม
ร์เที่ยวเหอผู้คุมเรือนจำอยู่ไปคงเสียถั่วดำตัดเวรกรรมด้วยการลาตาย
ลองเร่งเสียงอีกครั้งครับ ครับนี่นะของแท้นะครับเสียงจะใสมากนะครับไม่ก้องแก้งนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิว ลำโพงบลูทูธนะคะ เจ บี แอล ค่ะ ที่เราได้แถมมาจากการซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ เจเจ คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกๆท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ